ตกบ่น้อเนาะ ถ่ายอยู่เด้อถ่ายอยู่เด้อฝนเอ้ย ได้ยินเสียงกบป่ะพี่น้อง กบก็ฮ้องเอิ้น เมฆก็มืดอึมครึมอยู่แต่ว่าบ่ตกพี่น้องเอ้ยเนี่ยเห็นบ่ เป็นเดี๋ยวบรรยากาศ ฝนกำลังสิมาพี่น้องมาลุ้นกันว่าตกบ่ตกมื้อนี้ มือถือคือเลย ตอนนี้เป็นเวลา 16:30 น.พี่น้อง แหลมเอ็มมาแล้วตกให้แม่ ลมพัดปลายไม้วิวมาพี่น้อง กบก็ฮ้องแซวๆ เบิ่งกบ หญ้ากระท่วมไว้ๆพี่น้องงามๆอยู่ในนี่ เกี่ยวหญ้าทำความสะอาดให้ แดดแห้งอากาศร้อนพี่น้องเอ้ย โอ้หญ้าหลาย เลาะคอกบพี่น้อง เห็นบรรยากาศ ฟ้าเบิ่งฝนเป็นตะตกบ่ คาดว่า50-50พี่น้อง ตกแท้ <laughs> กับแก่ว่า เพิ่นว่า มันเพื่อต้องงู <laughs> ฟังเสียงฮ้องหึมๆพี่น้องเอ้ย จักสิตกบ่ตกดอกครับผม ตอนนี้ลมมา ลมเริ่มมาแล้ว ลมมาก็จะพัดเอาหนีไปอีกแล้วพี่น้องคิดว่า ถ้ามีฝนก็มีลมมาก่อนโลด เห็นว่าฝน ตุ่มต่ำตุ่มต่ำมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตกบ่มาลุ้นกันครับผม คลิปนี้ เอาบรรยากาศฝนกำลังสิตกนี่ละมาฝากพี่ฝากน้อง ได้ยินบ่ฝนเสียงกบฮ้อง สิตกให้บ่ ต้นไม้ก็สิตายหมดแล้วผักนางหางหญ้าก็ได้ น้ำสาก็สิลดลงหลายแล้ว นั่นพุ่นไหม มืดอื้อคือบักคัก แต่ว่าก็หายไปตามลมคือเก่าเหมือนเดิม ไปตกทางใดบ้านพี่น้องตกบ่นอฝน ทางเมืองนอกบางนาเมืองนาเป็นจั่งใดน้อพี่น้องเอ้ย ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม เบิ่งคลิปของลุงพรแล้วก็ให้คิดฮอดบ้านพี่น้อง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นล่ะเด้อ โชคมันๆอยู่ดีกินแซ่บทุกคนนั่นล่ะ จากโรคภัยไข้เจ็บ บริเวณเถียงไร่เถียงนาของลุงพรนี่แหละครับผม นั่นก็เป็นคอกงัวเป็นคอกไก่ นั่นก็เป็นคอกกบ มื้ออื่นคิดว่าสิหาน้ำมันมาทำความสะอาด ใส่เขียงตัดหญ้าตัดทำความสะอาดอยู่ อากาศร้อนครับพี่น้องยามกลางเว็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ครับผม ขอเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อครับผมเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ฝนตกฝนลงเดี๋ยวลุงพรสิเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่ง ฟ้าบ่ฮ้องครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ